สวัสดีครับทุกคนวันนี้คือเรามาเรียนนะครับแล้วก็แบบสนทนาในภาษาไทย วันนี้คือเรามาเรียนบทเรียนที่1นี่คือนะครับบทเรียนที่1การแนะนำเพื่อน ให้รู้จักกัน การแนะนำเพื่อน ให้รู้จักกันแล้วก็ภาษาเขมรคือการแนะนำมิตรเพศ ออยสกอลคเนียนะครับต่อไป คือที่1นะครับบทสนทนา บทสนทนานะครับบทสนทนานี่คือภาษาเขมรคือการสนทนาแล้วก็ตรงที่นี่เราก็ต้องมีแบบว่าสถานการณ์นะครับสถานการณ์นี้คือภาษาเขมรคือแบบสถานการณ์ภาษาเขมรเหมือนกันนะครับแล้วก็มีผู้ชายแล้วก็มี เพื่อนกันนะเป็นเพื่อนกันแล้วก็ต้องสนทนากันชื่อว่าชายนะครับชายและ ลิตาพบกับมีนาที่ร้านอาหาร ชายและลิตาพบกับมีนาที่ร้านอาหารนะครับ คืออันนี้เป็นชื่อของคนนะครับเป็นชื่อและ ลิตาก็เป็นคนนะก็พบนี้เป็นภาษาเขมรคือจวบ พบกับนะครับจวบจีมุยมีนาที่ร้านอาหารนะแอ ห่างบ่ายนะที่ร้านอาหารนะครับ แล้วตรงนี้คือชายแล้วก็ต้องพูดว่าสวัสดีครับนะฮะภาษาที่พูดไปว่าสวัสดีครับก็ได้แล้วก็ภาษาที่ในการอ่านแล้วก็ครับนะครับแล้วก็ภาษาที่เราที่พูดสามัญนะฮะนี่คือพูดว่าสวัสดีครับครับเนี่ยรอเรือไม่มีนะครับ สวัสดีครับคุณลิตานะครับเนี่ยคุณลิตาผมข้อแนะนำให้รู้จักคุณมีนานะครับ แล้วก็ สวัสดีเรียบซัวนะสวัสดีแล้วก็ คุณมีนานะคุณมีนาแล้วก็ชมุกบังกีได้บ่า ขอแนะนำนี้สมแนะนำให้รู้จักคุณมีนานะครับออยสกอล คุณมีนานะ ต่อไปแล้วก็ลีตานะครับลีตาสวัสดีค่ะนะครับสวัสดีค่ะคุณมีนา ฉันชื่อลิตาค่ะนะครับฉันชื่อลิตาค่ะนี่ก็การแนะนำแล้วก็เป็นชื่อของเขา มีนาฉันชื่อมีนาค่ะนะครับนี่คือชื่อมีนาเหมือนกัน ชายนะครับคุณมีนาเป็นเพื่อนของผมครับคุณมีนาเป็นเพื่อนของผมครับแล้วก็ มีนาគឺជាមិត្តរបស់ខ្ញុំបាទជាមិត្តភក្តិរបស់ខ្ញុំណាលីតាขอโทษนะคะนะคะขอโทษนะคะ คุณมีนาเป็น คนไทย คนไทยนะฮะเป็นคน ประเทศไหนขอโทษนะ มีนาเป็นคนประเทศไหนตรงนี้คือกิจองซูทาเตอมีนาคือจีจุนเจียด หน้าอย่างนั้นนะประเทศไหนนี่คือคนประเทศไหนคือจุนเจียดประเทศนะจุนเจียดหน้า โอเคนะครับต่อไปนะ ต่อไปคือ มีนานะครับมีนาฉันเป็นนะ คนไทยค่ะ ฉันเป็นคนไทยค่ะ แล้วคุณล่ะคะ แล้วคุณล่ะคะนะครับอันนี้ก็ខ្ញុំគឺជាជនជាតិថៃហើយអ្នកវិញណាចុះអ្នកវិញណាแล้วคุณละโอเคมีนา ฉันเป็นคนกัมพูชาค่ะ ฉันเป็นคนกัมพูชาค่ะខ្ញុំគឺជាជនជាតិកម្ពុជា ใช่ คุณมีนาเป็นอาจารย์นะครับคุณมีนาเป็นอาจารย์ ทำงานที่นะครับทำงานที่มหาวิทยาลัย มหาวิทยาลัย ภูมินทร์นะครับภูมินทร์พนมเปญนะครับ ภูมินทร์พนมเปญนะครับខ្ញុំគឺមីណាគឺជាគ្រូបង្រៀនអញ្ចឹងអាចារ្យនេះគឺចង់សំដៅទៅលើគ្រូដែលបង្រៀននៅសាកលវិទ្យាល័យណាអាចារ្យដល់គ្រូគឺយើងបង្រៀនធម្មតាអញ្ចឹង ធ្វើការនៅមហាវិទ្យាល័យភូមិន្ទភ្នំពេញណា มีนาส่วนฉันนะส่วนฉันเป็นวิศวกรค่ะ ส่วนฉันเป็นวิศวกรค่ะ ส่วนตอนนี้យើងប្រែថាចំណែកឯណាចំណែកឯខ្ញុំវិញ ចំណែកឯខ្ញុំវិញគឺជាវិស្វករវិស្វករថៃតែលេว่าวิศวกรนะครับ ต่อไปมีนานะครับมีนาก็ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ ยินดีที่ได้รู้จักนะยินไปយើងប្រែថាវាយើងប្រែថាលឺดีប្រែថាល្អตรงนี้ยินดีប្រែថារីករាយណាសប្បាយចិត្តណាยินดีที่ได้รู้จักค่ะរីករាយដែលបានស្គាល់ណារីករាយដែលបានស្គាល់รู้จักនេះស្គាល់លីតាក៏ยินดีที่ได้รู้จักเช่นกันค่ะ ยินดีที่ได้รู้จักเช่นกันค่ะ រីករាយដែលបានស្គាល់ដូចគ្នាណាเช่นกันដូចគ្នាนะครับต่อไปนี่คือคำศัพท์ในบทเรียนนี่คือว่ามีคำศัพท์นะหรือคือที่สองแล้วก็คำศัพท์อาชีพ คำศัพท์อาชีพคำศัพท์อาชีพนี่คือ คนที่ทำงานทำอะไรอย่างเงี้ยมีงานทำอยู่ที่บ้านที่เองหรือทำงานราชการอะไรอย่างเงี้ยโอเคนะอาชีพนี้យើងภาษาเขมรแปลว่า មុខរបរឬអាជីវករឬក៏មុខរបរឬក៏ធ្វើការអីយ៉ាងណាអូខេរូបที่หนึ่งนี่คืออ่านว่าทหาร ทหารนะครับเสียงต้นคอแล้วก็ทหาร ต่อไป ต่อไปคือตำรวจนะครับตำรวจ นะตำรวจ อันนี้ก็เสียงฮอหีบมีฮอหีบนะครับแล้วก็อ่านเสียงตนขอยังอ่าน เดิมขอนะจึงทหารตีเฮียนตำรวจปุลิแล้วก็อันนี้อ่านว่าหมอนะเสียงอ่านว่าหมอโอเคหมอ นะครับหมอนี่จึงไปแต่ครูเป็ดนะ พยาบาลนะครับพยาบาลนะครับพยาบาลไม่ใช่พยาบาลนะครับอ่านว่าพยาบาลนะครับพยาบาลนี่คือเป็ดได้ปันแต่เกิดสไรเป็ดสไรบาท ต่อไปนะครับคือรูปต่อไปนี่อ่านว่าครูนะครับ ครู ครูนะครับครูบังเรียนในนี้ แม่ค้านะแม่ค้านะครับแม่ค้านี่คืออาชีวกรสไรนะเนี่ยลุสไรบานอาชีวกรสไร พ่อค้า พ่อค้าอาชีวกรปรกนะครับอาชีวกรปรกพ่อค้า ต่อไปคืออันนี้คืออ่านว่าพนักงานนะครับพนักงานสมโตแกตอนนี้ติแต่ยังแกដាក់អក្សរងងូខ្ញុំដោយសារតែខ្ញុំទៅសេទៅក៏មានខុសអក្ខរាវិរុទ្ធបន្តិចណាអញ្ចឹងដាក់អក្សរងងូវិញណាសឹងគ្នាយើងក៏សូមកែទាំងអស់គ្នាកន្លែងនេះដាក់អក្សរងងូដាក់អក្សរងងូណាដាក់អក្សរងងូមក អូខេដាក់អក្សរងងូលុបអក្សរណនូនេះចេញមកណាអញ្ចឹងយើងអានថាพนักงานธนาคาร พนักงานธนาคาร ภาษาเขมรก็បុគ្គលិកធនាគារเนาะโอเค ต่อไปนะครับคือ ยามรักษาความปลอดภัย ยามรักษาความปลอดภัยបាទអញ្ចឹងយើងប្រែភាសាខ្មែរថាសន្តិសុខការពារសណ្ដាប់ធ្នាប់ណាហ្នឹងហើយพนักงานនេះដូចគ្នាដែរដោយសារខ្ញុំ copy នឹងមកដាក់ណាអញ្ចឹងដាក់អក្សរងងូទៅមកដាក់អក្សរងងូណាគ្នាយើងលុបអក្សរណនូនេះចេញដាក់អក្សរងងូនេះដាក់អក្សរនេះនេះដាក់អក្សរនេះ พนักงานดับเพลิง พนักงานดับเพลิงนะครับអញ្ចឹងប្រែថាបុគ្គលិក ពន្លត់អគ្គិភ័យបាទ ต่อไปนะครับคือคำอันนี้คือข้าราชการนะครับ ข้าราชการ ข้าราชการนี้ยังแปลថាមន្ត្រីរាជការមន្ត្រីរាជការเนาะ ต่อไปนะครับคือนะครับคือคำนี้คือต่อไปนะนักธุรกิจนะครับนักธุรกิจนะครับนักธุรกิจนี่คือภาษาเขมรคือเนโรซีเนี่ยจำนวนมา นักเรียนนะก็นักเรียนเหมือนกันเนาะเนี่ยเรียนเซอร์นักเรียน ช่างบ้านนะครับช่างบ้านเจียงเพียว่าเจียงเพีย แล้วก็นักร้อง นักร้องนะอ่านเสียงว่านักร้องนะครับนักร้องโอเค ต่อไปนี่คือทุกคนต้องรู้ว่าประเทศของอาเซียนนะครับประเทศของอาเซียนใน คือชื่อว่า นี่คืออาเซียนนะอาเซียน10ประเทศอาเซียน10ประเทศนะก็มีประเทศอะไรล่ะครับประเทศไทยคืออ่านว่า ราชอาณาจักรไทยนะครับราชอาณาจักรไทยนะครับราชอาณาจักรไทยนี่คือภาษาเขมรก็ราชอาณาจักรไทยนะครับ เน กานะเนการาปรุยไนนะครับเนการาปรุยไน ดารุสลาม นะ คือประเทศบรูไนยังไงบ้างประเทศบรูไนนะ ก็ต่อไปคือสาธารณรัฐ แห่งสหภาพเมียนมา สาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมาจึงประเทศสาธารณรัฐ สหภาพ เมียนมา อันนี้ต่อไปคือ สาธารณรัฐอินโดนีเซีย สาธารณรัฐอินโดนีเซียนะครับสาธารณรัฐอินโดนีเซีย สาธารณรัฐสิงคโปร์สาธารณรัฐสิงคโปร์สาธารณรัฐสิงคโปร์โดยหาทาสิงหบุรี ราชอาณาจักรกัมพูชา ราชอาณาจักรกัมพูชา ราชอาณาจักรกัมพูชี สาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนาม สาธารณรัฐ สังคมนิยมเวียดนามนะครับจึงสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนาม สาธารณรัฐฟิลิปปินส์ สาธารณรัฐฟิลิปปินส์นะครับสาธารณรัฐ ฟิลิปปินส์ มาเลเซีย มาเลเซียประเทศมาเลเซีย สาธารณรัฐ ประชาธิปไตยประชาชนลาว สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ต่อไปนะครับอันนี้คือ